ช่วยกันทำตลาดมาประมาณ 2 เดือนหรือ2-3 เดือนนะคะ 3 เดือนก็เป็นเงินก้อนแรกนะคะ ที่รีอาจะได้มอบให้ลุง ก็ <laughs> มอบเลยหรือยังไงคะหรือว่า แล้วก็จะมีในส่วนของคอมมิชชั่นเนาะ จะมีคอมมิชชั่นของพี่ๆยูทูบเบอร์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยดูว่ามีช่องไหนบ้างจริง ๆ ทางแอดมินน่าจะแจ้งมาแล้วแหละว่ามีช่องไหนบ้างเนาะ อ่าฮะก็ <laughs> มอบเลยใช่ไหมคะ มอบเลยเนาะเพื่อเป็นการกระชับเวลา <laughs> ลุ้นไปด้วยกันเราก็ลุ้น อันนี้มอบแต่ป้ายเหรอคะ หรือว่ายังไง
ครับ มอบแต่ป้ายครับ
มอบแต่ป้ายโอเค
ครับ
มาแล้วนะคะป้ายมาแล้ว
ป้ายที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าใครได้จับแล้วก็จะได้จับอีกนะครับ
เฮ้ย ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีกับลุงพลป้าแตนด้วยนะครับผม
ยินดีกับลุงพลนะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็ยินดีกับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะ
อืม
ฮะ
อืม
ครับผม
อืม โอ
ต้องรับไหม้ อ๋อ
อ่า
ป้าแตนเอากระเป๋ามา ป้าแตนเอากระเป๋ามา
ยินดีกับลุงนะคะ FC เนาะ
เป็นการเตรียมตัวที่
นะคะ
เรียบร้อยมากป้าแตน
มีเงินสด
เรียนเชิญป้าแตนด้วยครับผม
โอ
เรียน้ เชิญป้าแตนด้วยนะ
เงินสดด้วยนะคะ
ขอบคุณบอสดีอาร์ด้วยนะครับ
ครับ
ที่มามอบ
อันนี้ไม่ต้องนับ
โบนัสนะครับ100,000 บาทให้ด้วยตัวเองนะครับ
ถ้าไม่ครบก็คือหักสองคนนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนเตรียม
และมอบป้ายแล้วก็มอบเงินสดเลยนะคะ
โอ้ถ้าเดี๋ยวเราไปจำไปแล้ว บ่ต้อง
เดี๋ยวป้าออกไปด้วยนะคะ
ใส่กระเป๋ากันนะ
จ้าป้าเอากระเป๋าไปด้วยนะคะจ้า ป้าเอาไปรับทรัพย์นะคะ ยินดีกับลุงกับป้าด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะ โอ้นะคะนี่ค่ะ
ครับ
นั่นแน
ต้องบอกว่าแสนนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับเดี๋ยว
่ เอาเก็บแล้วเก็บแล้ว <laughs> โอ้ลุงได้จับนิดเดียวเอง
มีใครเห็นอะไรแวบๆไหมเมื่อกี้
เห็น
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้ผมมอบแล้วใช่ไหม
มอบแล้ว
มอบไปแล้วนะโอเค
จ้ะ
<laughs> ครับผมฮะอันนี้ก็
ขอบคุณครับ
ให้ไปได้เลยครับเพราะว่าระบุชื่อชัดเจนนะฮะ
ก็ มันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าได้จับแล้วก็จะได้จับอีกเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ก็ต้องบอกว่า
ผมปักหมุดนะใครสนใจสั่งยาก็
ก็จริงๆเนี่ยนะครับ งานวันนี้เนี่ยจริงๆเราตั้งใจไว้นะครับตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมี กิจกรรมนะครับในเรื่องของการ สะสมยอดนะครับตั้งแต่รีอาเดินเข้ามาที่กกอกมาพร้อมปู่มหามุนีนะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก FC ทุกๆท่านซึ่งเมื่อวานนะครับต้องบอกว่า เป็นปรากฏการณ์นะผมขออนุญาตใช้คำว่าปรากฏการณ์นะครับในการรวมพลังของพี่ๆรีอาของพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับสายลุงพลทุกท่านนะครับช่วยกันผลักดันให้เกิดนะครับกิจกรรมการมอบนะครับโบนัสก้อนใหญ่นะครับให้ลุงแล้วก็ป้าและครอบครัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจากนะครับสิ่งที่เรานะครับได้มอบให้กับลุงด้วยความ รักด้วยความอยากให้เนาะสำหรับพี่ๆ FC นะครับเรายังมี นะครับมีโบนัส นะซึ่ง มีคนได้แล้วด้วย นะฮะ
อ่ะ
ขออนุญาตมีคนอยากร่วม
อะไรนะฮะ
มีคนอยากร่วมแสดงความยินดีกับ
อ๋อปู่มาปู่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ แล้วมาแบบนี้นี่ให้ผมทำไงนี่
ปู่อยู่ในโทรศัพท์ค่ะปู่มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ปู่ออนไลน์ทางโทรศัพท์แล้ว
ไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ป่ะ
นะครับก็นะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับลุงนะครับป้าด้วยแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนี่แหละครับคือครอบครัว
ครับ ครับ ขอบคุณปู่มุนีนะครับปู่มหามุนีนะครับ
ครับ
ก็ได้มาแสดงความยินดีด้วย
แล้วป้ายอันนี้ล่ะคะปู่อันนี้ไม่มารับถือว่าสละสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ให้จัดการยังไงครับ
<laughs> ป้ายอะไรป้ายอะไร
ให้จัดการยังไงครับ
โอ้ ปู่ได้ด้วยนะคะ โอ้
อ่า ปู่
โอ้ปู่ได้ด้วยนะคะ100,000
เดี๋ยว
บาท
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม ให้ลุงพลเนาะ ให้ลุงพลไหม <laughs> โอเคนะครับดีใจกับปู่มหามุนีด้วยนะครับ
โอ้ปู่ร้องไห้เลยนะคะ
ไปนั่งเลย
ปู่น้ำตาไหลเลยนะคะ
เอาให้ป้าแตนขอบคุณ จะให้ป้าแตนขอบคุณ FC นะครับ
ป้าได้พูดใช่ไหมลุง เมื่อเช้านี้ป้าก็พูดไปเกือบหมดนะเมื่อเช้า ที่เมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะเห็นเขาลุ้นกันป้าก็เห็นด้วยน้ำใจทุกคนแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากๆสำหรับความหวังดีและความปรารถนาดีนะคะให้ลุงพลนะคะให้ลุงพลแล้วก็ ครอบครัวนะคะ ป้าเข้มแข็งพอลุงจิมมี่ จริงๆก็ ไม่มีเขาเรียกว่าหาคำบรรยายยากมากๆสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนที่มีลุ้นที่จะได้ที่จะอะไรใน FC ก็จะหนุนตลอดเลยแล้วก็ให้โอกาสตลอดนะคะก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ให้โอกาส ลุงป้ายูทูบเบอร์นะคะแล้วก็ชาวบ้าน บางส่วนที่มาตรงนี้นะคะของกกอกนะคะ ได้มีรายได้กันทุกคนนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆขอให้ผลิตภัณฑ์ลีอานะคะขายดียิ่งขึ้นไปค่ะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ ให้ลุงเป็น ก็ให้ลุงรับมอบแทนนะคะ
ครับ
ปู่ได้ด้วยนะคะ
อันนี้ ยึดทั้งป้ายยึดทั้ง หน้าปึกนั้นเลยนะครับ
รับแต่ป้ายแล้วจบเลยใช่ไหมคะปู่ เดี๋ยวนะคะก็ขออนุญาต
ผมรับผมต้องเอาหมดเลยนะครับ
นะคะขออนุญาตพูดถึงปู่นิดนึงขอบคุณปู่มากๆนะคะสำหรับ
อันนี้ของปู่มุนีนะครับ
คือถ้าพูดถึงปู่แล้วก็เดี๋ยวจะร้องไห้ <laughs> คือปู่เป็นคนที่เริ่มต้นกับลีอามาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างคือเราเริ่มสร้างมาทำมาด้วยกันนะคะปู่มุนีคือเรียกว่าเป็นแรงขับเคลื่อน ของแบรนด์ลีอานะคะอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลีอาจะดูแลปู่อย่างดีเลยนะคะปู่
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
<laughs> เอา
อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ DR นะคะ ในนามช่องแอน
ไม่ได้ยินเลยค่ะปู่ไม่ได้ยินแล้ว
เฟมิลี่นะคะ ดีใจกับลุงกับป้าด้วยนะคะสวัสดี
เนาะแล้วก็